จุดเส้นสีแสงรูปร่างและรูปทรง สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักกับแนวคิดพื้นฐาน ในงานศิลปะที่สำคัญได้แก่จุด เส้น สี แสง รูปร่างและรูปทรง ซึ่งทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบหลักในการสร้างผลงานศิลปะและการออกแบบต่างๆ ที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน 1. จุดเป็นองค์ประกอบที่เล็กที่สุด จุดเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการสร้างรูปภาพ เช่นถ้าเรานำจุดหลายๆ จุดมาวางรวมกันก็สามารถสร้างภาพหรือรูปทรงได้ 2. เส้นคือการเชื่อมต่อของจุด 2 จุดขึ้นไป เส้นสามารถทำให้เกิดทิศทางและความรู้สึกต่างๆ เช่นเส้นตรงเส้นโค้งหรือเส้นซิกแซก เส้นเหล่านี้ทำให้ภาพดูมีความเคลื่อนไหวหรือความตึงเครียด 2. เส้นคือการเชื่อมต่อ 3. สีมีความสำคัญมากในงานศิลปะ เพราะสีสามารถกระตุ้นความรู้สึกต่างๆ เช่นสีแดงทำให้รู้สึกร้อนแรงหรือกระตือรือร้น ส่วนสีน้ำเงินทำให้รู้สึกสงบ 3. สีมีความสำคัญมากในงานศิลปะ เพราะสีสามารถกระตุ้นความ 4. แสงช่วยเพิ่มมิติให้กับภาพแสงทำให้วัตถุที่เรามองเห็นมีเงาและเกิดความลึกเราจะเห็นว่าการใช้แสงและเงาทำให้สิ่งที่แบนๆดูมีมิติ 5. รูปร่างและรูปทรงเป็นการจัดเรียงเส้นและจุดในรูปแบบต่างๆ เช่นวงกลมสี่เหลี่ยมหรือรูปทรงอิสระ ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นในการสร้างงานศิลปะ ซึ่งแต่ละองค์ประกอบจะช่วยเสริมสร้างภาพและความหมายให้กับผลงานศิลปะทุกชิ้น นักศึกษาสามารถนำองค์ประกอบเหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนศิล